ยุทธวิธีโล่มนุษย์ จัดฉากข้ามแดน เปิดเกมกัมพูชาบีบไทยสระแก้วเดือด สระแก้วพรมแดนไทยกัมพูชาเดือดอีกครั้ง หลังมีการเผยหลักฐานและคำให้การจากชาวบ้านไทยในอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ชี้ชัดว่าฝั่งกัมพูชาใช้ยุทธวิธี จัดฉากและโล่มนุษย์ เพื่อสร้างภาพกดดันไทยบนเวทีนานาชาติ โดยเบื้องหลังคือการรุกคืบยึดครองที่ดินที่ชาวไทยทำกินมานานหลายสิบปี แผนปฏิบัติการจากชายแดนสู่สายตาทูตต่างชาติ รายงานจากหน่วยงานความมั่นคงระบุว่า ฝ่ายกัมพูชานำชาวบ้าน เด็ก ผู้สูงอายุ และพระสงฆ์เข้ามาในพื้นที่พิพาทเพื่อจัดฉากเป็นภาพร้องไห้ วิงวอนขอคืนที่ดิน จากนั้นส่งภาพเหล่านี้ให้สื่อและทูตต่างชาติ พร้อมกล่าวหาว่าไทยบุกรุกพื้นที่ของกัมพูชา ฝั่งไทยมองว่านี่คือยุทธวิธีสร้างแรงกดดันทางการทูตเพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริง และทำให้ไทยเสียความชอบธรรมในเวทีโลก คำให้การชาวบ้าน พื้นที่นี้เป็นของไทยก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ช่วงกัมพูชาสู้รบกับเวียดนาม ชาวกัมพูชาหลบหนีเข้ามา ไทยให้ที่พักพิง อาหาร และความปลอดภัย ตอนนั้นเราสงสารเขา เขาหนีตายมา เราให้ที่ดินทำกินชั่วคราว ไม่คิดว่าเขาจะอยู่ยาวจนมาทวงเป็นของตัวเอง ป้าศศิภากล่าวด้วยน้ำเสียงขมขื่น จากผู้ลี้ภัยสู่ผู้ครอบครอง หลังสงครามสงบ แทนที่จะกลับประเทศ ชาวกัมพูชาบางส่วนตั้งถิ่นฐานถาวรในฝั่งไทย และค่อยๆ อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ ไม่เพียงแต่ขัดขวางการทำกินของคนไทย แต่ยังมีเหตุเผากระท่อม วางกับระเบิด และกดดันจนเจ้าของเดิมต้องถอยออกจากที่ดินของตน กรณีคุณตาลุยป้าสุบิน ศูนย์ที่ดิน เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้า ไร่ คุณตาลุยสุขปั้นและป้าสุบินดวงจันทร์คือหนึ่งในครอบครัวที่ได้รับผลกระทบหนัก พวกเขามีเอกสารสิทธิ์ชัดเจนว่าที่ดินกว่า เจ็ดสิบ ไร่เป็นของครอบครัวตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่หลังมีชาวกัมพูชามาตั้งบ้านเรือน ก็ถูกข่มขู่เผาทรัพย์สิน และปิดทางเข้าออก เราไปแจ้งหลายครั้ง แต่ได้คำตอบว่าต้องรอเจรจาเรื่องเขตแดน ป้าสุบินเล่าทั้งน้ำตา ไม่ใช่แค่สระแก้ว ลามไปตราดและอุบลราชธานี โดยกัมพูชาใช้วิธีส่งทหารเข้าพื้นที่พิพาทหรือรั้วชายแดน และต่อรองกับฝ่ายไทยในลักษณะทำเอาออก แล้วค่อยคุย สร้างความลำบากให้ฝ่ายป้องกันชายแดนของไทย เกมการทูตและยุทธวิธีสื่อสาร นักวิเคราะห์มองว่าการจัดฉากและใช้โล่มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของสงครามการรับรู้หรือ perception warfare ฝ่ายกัมพูชาพยายามสร้างเรื่องราวให้ดูเหมือนเหยื่อ เพื่อหวังให้เวทีนานาชาติและองค์กรสิทธิมนุษยชนเข้าข้าง ขณะเดียวกันฝ่ายไทยกำลังรวบรวมหลักฐาน เอกสาร ภาพถ่าย และคำให้การเพื่อใช้ในการชี้แจงต่อประชาคมโลก โดยหวังว่าจะตัดตอนการบิดเบือนก่อนที่ภาพลักษณ์ประเทศจะเสียหาย บทสรุป สถานการณ์ที่ชายแดนสระแก้วไม่ใช่เรื่องของพื้นที่ไม่กี่ร้อยไร่เท่านั้น แต่เป็นสมรภูมิของข้อมูล ความเชื่อ และการทูตที่ทั้งสองฝ่ายใช้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตน คำถามคือ ไทยจะตอบสนองอย่างไรให้ทั้งรักษาพื้นที่ และไม่ตกหลุมเกมจัดฉากที่อีกฝ่ายวางไว้ เขียนโดย เฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ